เนาะมีสีเหลืองทองไหมมีตัวรุ่นนี้นะคะ เป็นสีเหลืองทองนะคะ รุ่นนี้ดาเซลรุ่นนี้นะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเอ่อลายกระหนก คอบาทนะคะ แล้วก็แขนกระบอกตรงนะคะ แขนกระบอกตรงแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือสีเหลืองทองนะคะ เป็นเนื้อเงานะคะ แล้วก็งานทิ้งตัวได้ดีเนื้อก็คือจะนุ่มด้วย แล้วก็ไม่ร้อนนะ รุ่นนี้คือเนื้อเขาแบบจับแล้วรู้สึกเย็นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีหลายสี มีหลายสีเลยนะคะ เดี๋ยวเอ่อให้ดูทีละสีละกันเนาะนะคะ อันนี้คือสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็มีสีออกแบบน้ำตาลครีมๆด้วยอ่ะ เนี่ยนะคะ คือสีนี้ ตัวนี้เหลือสามแปด สี่สิบ แล้วก็สี่สี่ ตัวนี้เหลือไม่ครบไซส์นะคะ สามแปด สี่สิบ แล้วก็สี่สี่นะคะ แต่สีนี้สวย แบบเป็นแบบเอ่อครีมทองอ่อนๆนะคะ ตัวนี้เหลืองทองนะคะ นอกนั้นครบไซส์ไหมคะ ถึงสี่หกเนาะนอกนั้นก็พอมีไซส์เราถึงครบสี่หกแล้วก็มีสีกะปิด้วย มีสีกะปิด้วยนะคะ นะคะ สีกะปิ นะคะ สีกะปินะคะ ตัวนี้นะ มีสี่หกด้วยนะคะ ตัวนี้เน้นเหลือไซส์ใหญ่หรือสามแปด สี่สี่ สี่หกเนาะ ประมาณนี้นะคะ รุ่นนี้มีสี่หกนะคะ สีกะปินะ สีกะปิเหลือห้าสิบตัวหนึ่งเนาะ สีกะปิเหลือห้าสิบตัวหนึ่งนะคะ รุ่นนี้นะคะ ดาวเซลไซส์สามแปดถึงสี่หก หนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะคะ ไซส์สี่แปดถึงห้าสิบนะคะ อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ สีนี้ก็มีสี่แปดห้าสิบอ่ะเดี๋ยวรวมรวมสีที่มีสี่แปดห้าสิบก่อน สีเทาบี สีสีเขียวบี
ขาวเหลือง
เขาไม่เรือไม่อยู่ไหนมีเรือไหม
ห้าสิบเหลืองห้าสิบ
ไม่ถึง
นะโอเคนะคะ สีที่มีถึงห้าสิบนะคะ สีเขียวแมลงทับนะคะ สีเทา สีทอง สีกะปิห้าสิบมีตัวหนึ่ง ไซส์ใหญ่เอ่อห้าสิบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย สามแปดถึงสี่หก หนึ่งพันสี่ร้อยค่ะนะคะ อันนี้ราคาเซลล์เนาะ สีนี้เหลือสามแปด สี่สิบสี่ แล้วก็สี่สิบหกนะคะ สีกะปินะ สีเหลืองทองจัดไปได้เลยค่ะ มีนะคะ มีครบนะคะ สีเหลืองทอง สีเทานะคะ สีเทา แล้วก็สีเขียวแมลงทับ สีมะเดี่ยวค่ะมีถึงสี่หก แล้วก็สีขาว มีถึงสี่หก หนึ่งพันสี่ร้อยนะคะไซส์สี่หกนะคะสามแปดถึงสี่หกรหัสนะคะขึ้นอยู่ด้านบนค่ะชอช้างทอบุเท่าศูนย์สามนะคะชอช้างทอบุเท่าศูนย์สามค่ะ นี่นะคะก็ รุ่นนี้นะคะสามารถสั่งซื้อมาได้เลยรหัสชอช้างทอบุเท่าศูนย์สามนะคะรหัสศูนย์สามนะคะตัวนี้นะ เขียวแมลงทับก็สวยนะคะจะเป็นออกสีเขียวแมลงทับเลยนะคะ สีเทาเทาเป็นเทาเงินนะคะ นะคะออกสีครีมนะคะครีมทองนะคะแล้วก็สีเหลืองทองนะคะสีเหลืองทอง
เขาไปเอาสี่สิบตัวหนึ่ง
สีกะปิ สีขาวแล้วก็สีมะเหมี่ยวนะคะชอช้างทอผู้เท่าศูนย์สามค่ะชอช้างทอผู้เท่า